หลังคาเมทัลชีทรุ่นลอนนิยมนะคะได้รับความนิยมสมชื่อนะคะในวงการอุตสาหกรรมการก่อสร้างนะคะด้วย รูปลักษณ์ที่สวยงามแล้วก็ดูคลาสสิกนะคะลักษณะของหลังคาก็จะมีลักษณะคล้ายกับหลังคาลอนมาตรฐานนะคะคือมีหน้ากว้าง 760 มิลลิเมตรหรือ 76 เซนมี 5 สันลอน ความสูงของสันลอน 24 มิลลิเมตรนะคะ แตกต่างกันเฉพาะช่วงของท้องลอนนะคะหลังคาลอนนิยมช่วงท้องลอนจะเป็นสันแหลมนะคะส่วนของหลังคาลอนมาตรฐานเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นลายเส้นนะคะเป็นลายตะเข็บนะคะ ซึ่งทั้งหลังคาลอนนิยมและหลังคาลอนมาตรฐานนะคะจะสามารถนำไปใช้ทำหลังคา ก็ได้ทำผนังก็ได้นะคะ ทั้งส่วนของหลังคาบ้านและก็หลังคาพื้นที่ขนาดใหญ่อย่างเช่นหลังคาโกดังหลังคาโรงงานนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลือกนะคะสำหรับผู้ที่สนใจมองหาหลังคาลอนที่มีขนาดหน้ากว้าง 760 นะคะก็จะมีให้เลือกด้วยกันนะคะอยู่ 2 รุ่นคือหลังคาลอนนิยมและหลังคาลอนมาตรฐานค่ะ